วันนี้เรามากับวิวสวยๆข้างนอกกันบ้างนะคะ วันนี้เรามากับ ซี สามร้อย อี Plug-in เลยค่ะ รถแบบนี้นะคะ เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้มาก แต่ว่าประหยัดด้วย แล้วก็สามารถวิ่งขับในเมืองได้หมดเลย หรือว่าจะวิ่งกลับต่างจังหวัดก็ได้นะคะ ดูได้เลยนะคะ รถคันนี้สวยมาก ตัวนี้ปี สิบเก้า นะคะ ลูกค้า ลองดูจากข้างในได้เลยนะ ข้างในยังใหม่อยู่เลย ใช้งานน้อยมาก มาอยู่แค่ สองหมื่น เองค่ะ น้องๆป้ายแดงเลย ลองดูจากประตูหลังได้เลยนะคะ ฝั่งห้องโดยสารตัวนี้กว้างมากค่ะ นั่งได้สบายมากเลยค่ะ สามารถเดินทางไปต่างจังหวัดนั่งได้แบบสบายไม่เมื่อยเลยนะคะ ข้างหลังนี้เราก็สามารถเก็บของเก็บสัมภาระเวลาไปต่างจังหวัดหรือไปในเมืองได้เลยค่ะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ทาง Rodbaan5D ของเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าคนพิเศษด้วยค่ะ เรามีประกันเครื่องเกียร์เพลาขับให้ลูกค้าเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็ม หรือ สองหมื่น กิโลเมตรค่ะ นับตั้งแต่วันที่ลูกค้าออกจากโชว์รูมรถเราเลยค่ะ ซ่อมศูนย์ทั่วประเทศมีใบกรมธรรม์ให้ค่ะ และประกันที่มีมาตรฐานจากบริษัทชั้นนำประกันภัยของประเทศไทยเลยค่ะ ลูกค้าคนใดที่สนใจรีบเข้ามาจับจองนะคะ แล้ววันนี้เราต้องไปกันก่อนนะ ยังไงอ่ะ เข้ามาที่โชว์รูม Rodbaan5D ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ